สวัสดีครับ สำหรับวิชา ชุดวิชา 33207 นะครับในหน่วยที่ 3 จะเป็นเรื่องของโครงสร้างตลาดและการกำหนดราคานะครับ สำหรับหน่วยที่ 3 นี้นะครับก็จะมีเนื้อหาทั้งหมด 3 ตอนด้วยกันนะครับ ตอนที่ 1 ก็จะเป็นเรื่องของโครงสร้างตลาดนะครับแล้วก็การกำหนดราคา สำหรับตอนที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของตลาดแข่งขันสมบูรณ์นะครับแล้วก็ตอนที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์นะครับ เรามาเริ่มต้นที่ตอนที่ 1 กันนะครับตอนที่ 1 ก็จะมีหัวเรื่องทั้งหมดอยู่ 3 หัวเรื่องนะครับหัวเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของความหมายแล้วก็ประเภทของตลาดนะครับ หัวเรื่องที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของการกำหนดราคาสินค้าของหน่วยธุรกิจ สำหรับเรื่องที่3นะครับก็จะเป็นเรื่องของการกำหนดราคาเช่นกันแต่เป็นของภาครัฐบาลนะครับ ครับเรามาเริ่มที่เรื่องที่1นะครับมาดูความหมายกันนะครับ ตลาดคืออะไรนะครับนักศึกษาหลายๆท่านอาจจะคิดว่าตลาดเป็นสถานที่ซื้อของนะครับแต่จริงๆแล้วตลาดไม่ใช่สถานที่ซื้อของนะครับตลาดเนี่ยหมายถึงการที่ผู้ซื้อผู้ขายจะสามารถเจรจาตกลงซื้อขายนะครับ สินค้าและบริการกันนะครับแล้วก็มีการ ส่งมอบสินค้าและชำระค่าสินค้ากัน ไม่จำเป็นจะต้องมีสถานที่นะครับเพราะนักศึกษาจะเห็นว่าการซื้อขายสินค้าบางทีเราซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับซื้อผ่านทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับ อันนี้ไม่จำเป็นต้องมีสถานที่นะครับเพราะฉะนั้นตลาดไม่ใช่สถานที่แต่เป็นการซื้อขายสินค้าระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายเมื่อการซื้อขายเกิดขึ้นจนกระทั่งสามารถจบลงด้วยการ ส่งมอบสินค้าและชำระค่าสินค้าแล้วอันนั้นคือ ตลาดนะครับ ตอนนี้ตลาดนะครับในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยก็จะจำแนกตลาดออกเป็น2ประเภทคือตลาดแข่งขันสมบูรณ์แล้วก็ตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์นะครับซึ่งเราก็จะได้ศึกษารายละเอียดกันต่อไปนะครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องของการกำหนดราคานะครับ การกำหนดราคาสินค้าของหน่วยธุรกิจเนี่ย เราก็จะแบ่งออกเป็น2ลักษณะนะครับลักษณะแรกคือการกำหนดราคาทางทฤษฎีถ้าทางทฤษฎีก็คือการกำหนดราคาสินค้าในทางทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์เราก็จะบอกว่า หน่วยธุรกิจจะกำหนดราคาสินค้าเพื่อให้ตนเองได้รับ กำไรหรือผลตอบแทนสูงสุดนะครับซึ่ง ระดับราคาที่ทำให้ผู้ผลิต ได้ผลตอบแทนหรือได้กำไรสูงสุดก็คือระดับที่ marginal cost เท่ากับ marginal revenue หรือต้นทุนส่วนเพิ่มมีค่าเท่ากับรายรับส่วนเพิ่มหรือ MC เท่ากับ MR นะครับ อันนี้เป็นทางทฤษฎีนะครับตอนนี้ในทางปฏิบัติทำยังไงนะครับในทางปฏิบัติปกติแล้วการกำหนดราคาก็จะมีหลายวิธีนะครับอย่างวิธีแรกก็จะเป็นเรื่องของการกำหนดราคาสินค้าโดยใช้วิธีบวกเพิ่มนะครับสินค้าชนิดเดียวเนี่ยจะมีหลายวิธีเช่นบวกเพิ่มต้นทุนเข้าไปนะครับ เช่นเราบอกว่าต้นทุนเรา100 บาท เราอยากได้กำไร20 บาทเราก็บวกเพิ่มเข้าไปอีก20 บาทก็ตั้งราคาขายไว้120 บาทเป็นต้นนะครับ การตั้งราคาแบบหลายระดับนะครับหลายระดับอันนี้ก็คือเป็นตั้งราคาสินค้าสำหรับ ผู้ซื้อหลายๆกลุ่มนะครับที่เขามีความต้องการสินค้าที่แตกต่างกันนะครับ บางครั้งเราอาจจะบอกว่า กลุ่มผู้บริโภคกลุ่มหนึ่งนะครับเขานิยม สินค้าชนิดเดียวกันแต่เขาต้องการ ลักษณะของ ความดูดีความสะดวกสบายอย่างเช่นโรงภาพยนตร์เป็นต้นนะครับโรงภาพยนตร์เราก็จะเห็นว่าเราไปดูภาพยนตร์เรื่องเดียวกันโรงภาพยนตร์เดียวกันแต่ที่นั่งแต่ละที่นั่งราคาจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือมีการกำหนดราคาแบบหลายระดับนะครับว่าถ้าเราชอบแบบหนึ่งระดับราคาหนึ่งก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเป็นการกำหนดราคา2ส่วนราคา2ส่วนอันนี้ก็คือสินค้าเหมือนกันนะครับ บริการเหมือนกันแต่กำหนดราคาให้แตกต่างกันสำหรับสินค้าลูกค้า2กลุ่มเช่นลูกค้าที่เป็นสมาชิกกับลูกค้าที่ไม่ได้เป็นสมาชิกเป็นต้นนะครับอย่างนี้นะครับก็จะเป็นราคาที่เป็น2ส่วน อีกอันหนึ่งก็คือเป็นการตั้งราคาสินค้า แบบเดียวกันแต่ถ้าเป็นชุดมากกว่า1ชิ้นนะครับอย่างเช่น สบู่อาจจะขายเป็นก้อนก็ได้นะครับหรืออาจจะขายเป็นแพ็ค4ก้อนอย่างนี้นะครับขายเป็นแพ็ค4ก้อนก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับถ้าขายเป็นแพ็คก้อนหนึ่งก็จะอีกราคาหนึ่งอย่างเช่นเราบอกว่าก้อนละ10 บาทนะครับแต่ถ้าเป็น4ก้อนอาจจะ30 บาทหรือ35 บาทอย่างนี้นะครับ อันที่2นะครับก็คือกำหนดราคาสินค้าหลายชนิดนะครับกำหนดราคาสินค้าหลายชนิดที่นิยมใช้กันก็จะมีลักษณะ2ลักษณะคือการกำหนดราคาพ่วงนะครับ การกำหนดราคาพ่วงปกติจะใช้กับสินค้าที่มีลักษณะว่าสินค้าของผู้ผลิตรายเดียวกันนะครับ มีสินค้าอันชนิดหนึ่งที่เป็นสินค้าที่ติดตลาดที่ลูกค้านิยมมากกับสินค้าอีกชนิดหนึ่งอาจจะเป็นสินค้าชนิดใหม่ที่กำลังทดลองตลาดหรือว่า ตลาดยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักหรือยังไม่ค่อยเป็นที่ยอมรับบางทีการขายพ่วงก็อาจจะ ขายโดยลักษณะของผู้ขายจะขายสินค้าพ่วงกันไป2ชนิดนะครับคือใครจะซื้อสินค้าตัวที่ เป็นสินค้ายอดนิยมเนี่ยก็จะต้องซื้อสินค้าอีกตัวหนึ่งพ่วงไปด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันที่2ก็คือการกำหนดราคาสินค้าหลายชนิดที่เกี่ยวข้องกันนะครับการกำหนดสินค้าหลายชนิดที่เกี่ยวข้องกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าที่ มีลักษณะอาจจะใช้ร่วมกันหรือว่าสินค้าในกลุ่มตระกูลเดียวกันนะครับเช่น ชุดยาสามัญประจำบ้านเป็นต้นนะครับก็จะประกอบด้วยยาหลายๆชุดหลายๆอย่างรวมๆกันนะครับไม่ว่าเป็นยาแก้ปวดแก้ไอแก้ไข้แก้หวัด หรืออาจจะเป็นแปรงสีฟันขายคู่กับยาสีฟันเป็นชุดอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือแม้แต่อาหารถ้านักศึกษาไป ซื้อร้านอาหารร้าน ร้านอาหาร บางแห่งนะครับซึ่งอาจจะขายเป็นแฮมเบอร์เกอร์ขายคู่กับเฟรนช์ฟรายขายคู่กับน้ำอัดลมอย่างนี้เป็นชุดอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็จะตั้งราคาสินค้าในลักษณะที่หลายๆชุดหลายๆอย่างนะครับรวมกันนะครับ อันต่อมานะครับก็จะเป็นการกำหนดราคาสินค้าโดยภาครัฐบาลนะครับการกำหนดสินค้าโดยภาครัฐบาลนะครับก็จะมีการกำหนดสินค้าที่เน้นต้นทุนกับไม่เน้นต้นทุนนะครับถ้าเน้นต้นทุนนะครับก็จะเป็นเรื่องของการกำหนดราคาสินค้าที่ ใช้กำหนดราคาให้เท่ากับต้นทุนส่วนเพิ่มนะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือการกำหนดราคาสินค้าให้เท่ากับต้นทุนเฉลี่ยนะครับซึ่งโดยปกติแล้วการกำหนดราคาสินค้าที่ถือว่ามีประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือการกำหนดราคาสินค้าเท่ากับต้นทุนส่วนเพิ่มนะครับแต่บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดรัฐบาลมองว่า ต้องการที่จะ ให้ผู้ผลิต มีกำไรปกติเท่านั้นก็อาจจะกำหนดราคาสินค้าให้เท่ากับต้นทุนเฉลี่ยนะครับ ในลักษณะต่อมาก็คือเป็นการกำหนดราคาสินค้าที่ไม่เน้นต้นทุนการผลิตนะครับถ้าไม่เน้นต้นทุนการผลิตเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะของการกำหนดราคาตามนโยบายของรัฐบาลอย่างเช่น ช่วงนี้ราคาสินค้า อุปโภคบริโภคบางตัวอาจจะราคาสูงขึ้นนะครับจนทำให้ผู้บริโภคเดือดร้อน อันนี้รัฐบาลก็อาจจะกำหนดเพดานราคาสินค้าไว้นะครับ อย่างเช่น สมมุติว่าช่วงนี้ราคาน้ำตาลสูงมากนะครับสูงมากเพราะอาจ จะสมมุตินะครับเป็นตัวอย่างว่าราคาน้ำตาลสูงเพราะอาจจะอ้อยมีปัญหาอ้อยผลผลิตอ้อยไม่ดี ก็เลยทำให้ราคาน้ำตาลสูงมากตอนนี้พอราคาน้ำตาลสูงมากผู้บริโภคหรือผู้ประกอบการที่ทำขนมทำอะไรก็อาจจะเดือดร้อน รัฐบาลก็อาจจะกำหนดราคาน้ำตาลนะครับว่าไม่ให้ขายสูงเกินกว่า ระดับราคาที่กำหนด ตอนนี้เมื่อกำหนดอย่างนี้นะครับราคาขายก็อาจจะต่ำกว่าต้นทุนเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็จะต้องจ่ายเงินชดเชยให้กับผู้ประกอบการนะครับในส่วนที่ ทำให้เขาได้รายได้ที่ต่ำกว่าที่เขาคาดหวังไว้นะครับ อันนี้ก็จะต้องเป็นลักษณะของการกำหนดราคาที่ไม่เน้นต้นทุนนะครับ ต่อไปเรามาดูตอนที่2นะครับตอนที่2ก็จะเป็นเรื่องของตลาดแข่งขันสมบูรณ์นะครับและการกำหนดราคาก็จะมีหัวเรื่องอยู่3หัวเรื่องด้วยกันนะครับเรามาดูเรื่องแรกเลยนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของลักษณะสำคัญของตลาดแข่งขันสมบูรณ์นะครับ ลักษณะของตลาดแข่งขันสมบูรณ์มีลักษณะสำคัญอยู่5ประการด้วยกันนะครับก็คืออันที่1ก็คือผู้ซื้อและผู้ขายจำนวนมาก มากแค่ไหนครับมากจนกระทั่งไม่มีใครสามารถมีอำนาจเหนือกว่า ตลาดได้ก็คือทุกคนก็ต้องยอมรับราคาตลาดนะครับ อันที่2ก็คือสินค้าที่ซื้อขายในตลาดต้องมีลักษณะเหมือนกันทุกประการเหมือนกันทุกประการแปลว่าสินค้าอันไหนก็ได้เราใช้ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับ อันที่3ก็คือผู้ซื้อและผู้ขายรู้ถึงสภาพของตลาดเป็นอย่างดีนะครับ ก็คือทุกคนจะรู้หมดว่าตอนนี้ตลาดสินค้าตัวไหนราคาเท่าไหร่เป็นอย่างไรคุณภาพเป็นยังไงนะครับ ใครขายสินค้ามีคุณภาพไม่มีคุณภาพทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อหรือผู้ขายจะรู้เท่าเทียมกันหมดนะครับ ข้อที่ 4 ก็คือหน่วยธุรกิจสามารถเข้าหรือออกจากตลาดได้โดยเสรีนะครับก็คือไม่มีกฎหมายไม่มีข้อห้ามไม่มีอุปสรรคกีดขวางในการเข้าหรือออกจากตลาดแล้วก็ข้อ 5 ก็คือการเคลื่อนย้ายสินค้าและปัจจัยการผลิตต่างๆทำได้โดยเสรีนะครับ ซึ่งจาก 5 ข้อนี้นักศึกษาก็จะเห็นว่า ลักษณะของตลาดแข่งขันสมบูรณ์เนี่ยค่อนข้างจะเป็นตลาดที่มันไม่มีอยู่จริง 100% นะครับเป็นตลาดในอุดมคติ นะครับเพราะว่าสินค้าทุกอย่างจะเหมือนกันทุกประการเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากนะครับเราไปซื้อไข่ไก่ไข่ไก่แต่ละฟองยังลักษณะไม่เหมือนกันเลยนะครับ ข้าวสารน้ำตาลหรืออะไรก็แล้วแต่เราต้องเลือกหมด ไม่ได้มีสินค้าหน่วยไหนที่เหมือนกันทุกประการนะครับ ข้อ 3 ผู้ซื้อและผู้ขายรู้ถึงสภาพตลาดเป็นอย่างดีเท่าเทียมกันยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่นะครับเพราะว่า คนขายหรือคนซื้อแต่ละคนก็รู้สภาพตลาดไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นทั้ง 5 ข้อนี้รวมๆแล้วก็คือทำให้ตลาดแข่งขันสมบูรณ์เนี่ยเป็นตลาดในอุดมคตินะครับแต่ก็อาจจะอนุโลมว่าตลาดที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับอาจจะเป็นตลาดหลักทรัพย์หรือว่า เป็นตลาดสินค้าเกษตรอนุโลมให้เป็นตลาดที่ใกล้เคียงนะครับแต่ไม่ใช่เป็นตลาดแข่งขันสมบูรณ์ที่แท้จริงนะครับ เรามาดูนะครับ อุปสงค์นะครับ ของตลาดแข่งขันสมบูรณ์นะครับ เราจะดูจากตลาดนะครับก็จะมีอุปสงค์และอุปทานกำหนดราคาขึ้นมานะครับเนื่องจาก มีผู้ซื้อและผู้ขายจำนวนมากนะครับหน่วยธุรกิจ1หน่วยเนี่ยก็คือเป็นผู้ผลิตรายเล็กๆรายหนึ่งใน ตลาดเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตลาดกำหนดราคามาเท่ากับ PM นะครับอย่างเช่นสมมุติว่าเงาะกำหนดราคามาเท่ากับกิโลละ20 บาท นะครับเพราะฉะนั้นหน่วยธุรกิจคือผู้ขายเงาะทุกรายในตลาดก็ต้องขายเงาะในราคา20 บาทนะครับ ไม่มีใครที่จะขายเกินราคา20 บาทได้ถ้าตลาดเป็นตลาดแข่งขันสมบูรณ์เพราะอะไรครับเพราะสินค้าของคุณคือเงาะของคุณของผู้ผลิตทุกคนเหมือนกับของคนอื่นทุกประการนะครับคุณภาพเดียวกันหมดเพราะฉะนั้นถ้าคุณตั้งราคาขายสูงกว่า20ก็ไม่มีคนซื้อแน่ๆทุกคนรู้สภาพตลาดดีถูกไหมครับก็จะไปซื้อเงาะของคนอื่นหมดเราตั้งราคาเงาะสูงกว่า20 บาทเราก็ขายไม่ได้ตั้งต่ำกว่า20 บาทได้ไหมได้แต่ในเมื่อผู้ผลิตหรือผู้ประกอบการต้องการกำไรสูงสุดก็แน่นอนว่าไม่มีใครตั้งราคาขายต่ำกว่า20ในเมื่อตั้งราคา20ก็ขายได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นหน่วยธุรกิจทั้งหมดก็จะตั้งราคาไว้เท่ากับราคาตลาดนะครับที่กำหนดมานะครับอย่างเช่นเงาะ20 บาททุกคนก็จะขาย20 บาทหน่วยธุรกิจ1หน่วยเนี่ยถ้าตั้งราคา20 บาทเขาก็จะขายได้หมดนะครับเพราะว่าเขาเป็นรายเล็กๆรายหนึ่งมีคนซื้อเยอะแยะเลยเขามีเงาะมาขาย100 โล200 โลเขาก็สามารถขายได้หมดที่ราคา20 บาทนะครับ ตอนนี้เรามาดูการกำหนด ราคาในตลาดแข่งขันสมบูรณ์นะครับเรามาดูเทียบกับต้นทุนนะครับอันนี้ระยะสั้นนะครับนักศึกษาจะเห็นว่าเส้น SAC นี้ก็คือเส้นต้นทุนเฉลี่ยในระยะสั้นนะครับ Short Run Average Cost นะครับ เราจะเห็นว่า อันนี้จะเป็นเส้นโค้งๆนะครับแล้วก็ราคาเมื่อกี้ที่เราดูมานะครับ ราคาตัวนี้ถูกกำหนดมาที่ตลาดใช่ไหมครับอย่างเช่นถ้าเงาะกิโลละ20 บาทนะครับก็จะขายได้เท่านี้ขายได้เท่าไหร่ขายได้ที่ เมื่อกี้ที่เราจำได้นะครับก็คือในทางทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์นะครับผู้ผลิตจะขายที่กำไร ขายที่ระดับราคาที่ได้กำไรสูงสุดก็คือ MC เท่ากับ MR นะครับ MC อยู่นี่นะครับ MR อยู่นี่ตัดกันที่ตรงนี้นะครับ ขายกันที่จำนวนเท่านี้หน่วยนะครับ เท่านี้หน่วยอาจจะเป็น100กิโลสมมุตินะครับที่ราคาโลละ20 บาทโลละ20 บาทตอนนี้ต้นทุนเท่าไหร่ครับต้นทุนดูที่เส้น SAC นะครับ Average Cost สมมติว่าต้นทุนตรงนี้เท่ากับ ประมาณ15 บาทนะครับ อาทิตย์ที่20 บาทนะครับ ต้นทุน15 บาทเพราะฉะนั้นเราก็จะมีผู้ประกอบการก็จะมีกำไร5 บาทกำไร5 บาทตรงนี้คือกำไรเกินปกติซึ่งเดี๋ยวนักศึกษาจะรู้ว่ากำไรเกินปกติคืออะไรเดี๋ยวถึงหมวดที่เป็นเรื่องกำไรนักศึกษาจะรู้นะครับว่ากำไรเกินปกติคือกำไร ส่วนที่เกินจากที่ผู้ประกอบการคาดหวังไว้นะครับกำไรปกติถือเป็นต้นทุนอย่างหนึ่งทางเศรษฐศาสตร์เพราะฉะนั้นในเมื่อมีกำไรเกินปกติก็แปลว่ากำไรมากกว่าที่ผู้ประกอบการคาดหวังไว้ผู้ประกอบการก็จะขายมากขึ้นนะครับเพราะว่าที่เขาคาดหวังไว้เขาอาจจะคาดหวังไว้ได้กำไรแค่10 บาทแต่เขาอาจจะกำไรมากกว่านั้นนะครับเขาก็เลยจะขายมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ในเมื่อเป็นมีกำไรเกินปกติก็จะทำให้มีผู้ประกอบการขายมากขึ้นทำให้ผู้ประกอบการที่มาขายมากขึ้นก็ทำให้สินค้าออกสู่ตลาดมากขึ้นราคาก็จะลดลงนะครับจนกระทั่งราคาสุดท้าย ก็จะมาเท่ากับ ต้นทุนระยะยาวนะครับต้นทุน เฉลี่ยระยะยาวตรงนี้นะครับ ต้นทุนระยะยาวถ้าเท่ากันแล้วถามว่ามีกำไรไหมมีกำไรปกติครับแต่ไม่มีกำไรเกินปกติกำไรปกติก็คือกำไรตามที่ผู้ประกอบการคาดหวังไว้เพราะฉะนั้นในเมื่อเท่ากับที่คาดหวังไว้ก็แสดงว่าเป็นกำไรปกติของธุรกิจนั้น นะครับระยะยาวก็จะอยู่ในลักษณะที่ผู้ประกอบการก็จะได้กำไรปกติผู้ประกอบการธุรกิจอื่นก็จะไม่เข้ามาแข่งขันเพราะมันมีแค่กำไรปกติไม่ได้มีมากกว่านั้นก็ ทุกธุรกิจก็จะมีกำไรปกติเป็นของตัวเองนะครับนี่ก็จะอยู่ในระดับของดุลยภาพระยะยาวนะครับ แต่นี้เรามาดูอุปทานนะครับอุปทานนะครับในตลาดแข่งขันสมบูรณ์นะครับอุปทานในระยะสั้นนะครับของหน่วยผลิต ก็จะเกิดจากการรวมอุปทานของหน่วยผลิตทุกหน่วยเข้าด้วยกันนะครับ ความยืดหยุ่นของอุปทานนะครับความยืดหยุ่นของอุปทานในระยะยาวนะครับก็จะมีมากกว่าของระยะสั้นนะครับ ประสิทธิภาพในการใช้ทรัพยากรของตลาดแข่งขันสมบูรณ์นะครับผู้ประกอบการก็จะ ใช้ทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดที่ระดับ MC เท่ากับ MR นะครับแต่ถ้าเป็นผู้ประกอบการใน ตลาดผลผลิตที่เป็นตลาดแข่งขันสมบูรณ์นะครับ MC นะครับ MC ก็จะเท่าMC เท่ากับ MR นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่า MR เนี่ย marginal revenue หรือรายรับส่วนเพิ่มมีค่าเท่ากับราคาสินค้าเพราะราคาสินค้ามันคงที่ตลอดดังนั้น P ก็จะเท่ากับ MR และเท่ากับ MC นะครับ เรามาดูตอนที่ 3 กันนะครับ ตอนที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของลักษณะของ ตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์นะครับตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์ว่ามีกี่ประเภทมีอะไรบ้างแล้วก็อุปสงค์ของหน่วยธุรกิจตลาดแข่งขันสมบูรณ์เป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ ลักษณะของตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์ก็ อันนี้ก็จะไม่เหมือนกับตลาดแข่งขันสมบูรณ์นะครับก็คือจะตรงข้ามกันก็คือผู้ขายผู้ซื้อและผู้ขายไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับทำให้มีบางรายเนี่ยมีอำนาจเหนือกว่าตลาดนะครับสินค้าที่ซื้อขายกันในตลาดมีลักษณะแตกต่างกันนะครับ ผู้ซื้อและผู้ขายแต่ละรายรับรู้สภาพของตลาดไม่เท่าเทียมกันและไม่มีประสิทธิภาพเห็นไหมครับต่างกันทุกข้อเลยนะครับมีอุปสรรคการเข้าตลาดของหน่วยธุรกิจรายใหม่แล้วก็การเคลื่อนย้ายสินค้าและปัจจัยการผลิต ไม่สามารถทำได้โดยเสรีนะครับ ตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์นะครับเราก็จะมีตลาดแบ่งออกเป็นประเภทย่อยๆได้3ประเภทนะครับก็คือตลาดผูกขาดตลาดผู้ขายน้อยรายและตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดนะครับ ลักษณะ คร่าวๆนะครับก็คือตลาดผูกขาดเนี่ย ลักษณะชัดเจนเลยคือมีผู้ขายรายเดียวนะครับ มีผู้ขายรายเดียวและสินค้าของเขาก็จะแตกต่างจากผู้ขายรายอื่นๆนะครับหาสินค้าอื่นๆทดแทนไม่ได้อย่างเช่นไฟฟ้านะครับการไฟฟ้านักศึกษาจะเห็นว่าการไฟฟ้าขายไฟฟ้าให้เราเนี่ยเราจะไปหาสิ่งอื่นมาแทนไฟฟ้าเนี่ยหาได้ยากมากนะครับเครื่องปั่นไฟหรืออะไรก็ตามมันก็แทนได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินหรือรถไฟฟ้า BTS อะไรก็แล้วแต่นะครับก็เป็นผู้ขายรายเดียวนะครับเขาก็จะได้รับสัมปทานในเส้นทางเดินรถตรงนั้นนะครับ สินค้าอื่นแข่งได้ไหมก็เราอาจจะมีช่องทางเดินทางได้หลายทางนะอาจจะ นั่งแท็กซี่ก็ได้นั่งรถโดยสารประจำทางรถเมล์หรือ รถมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับแต่ว่า ในบางครั้งเนี่ยถ้าระยะทางยาวๆไกลๆนะครับแล้วเรามีเวลาจำกัด นะครับรถไฟฟ้าก็จะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดถ้าเราจะให้ไปให้ทันเวลาถูกไหมครับเขาก็เลยมีอำนาจผูกขาดอยู่ตรงนี้นะครับส่วนตลาดผู้ขายออนไลน์ก็คือสินค้าที่มีผู้ขาย รายใหญ่ๆในตลาดที่เด่นชัดเนี่ยจำนวนไม่มากนะครับอาจจะ2รายหรือ3รายนะครับอย่างเช่นผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือนะครับเราก็จะรู้ว่ามีรายไหนบ้างนะครับเป็นต้นนะครับหรือผู้ผลิตน้ำอัดลมรายใหญ่เราก็รู้อยู่แล้วว่ามีรายไหนบ้างเป็นต้นอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะอยู่ในลักษณะของตลาดผู้ขายน้อยรายเป็นต้นนะครับอย่างนี้นะครับส่วนตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดก็คือสินค้าในตลาดเนี่ยมีลักษณะ ที่คล้ายคลึงกันนะครับมีจุดต่างจุดขายที่แตกต่างกันแต่ว่าสามารถใช้แทนกันได้นะครับและผู้ผลิตในตลาดก็มีเยอะมากอย่างเช่น สินค้าอุปโภคบริโภคที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเช่นพวกสบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันอะไรพวกนี้นะครับจะมีหลากหลายยี่ห้อแต่ละยี่ห้อก็จะมีจุดขายที่แตกต่างกันอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดนะครับ สำหรับหน่วยผลิตของตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์นะครับอุปสงค์จะมีเส้นอุปสงค์นะครับก็คือถ้าจะขายสินค้ามากขึ้นก็ต้องลดราคาลงจะขายสินค้าได้มากขึ้นใช่ไหมครับแต่เนื่องจากการลดราคาลงทำให้ขายสินค้าได้มากขึ้น พอลดราคาลงแล้วสินค้าทุกหน่วยก็ต้องขายในราคาที่ลดต่ำลง ดังนั้นหน่วยการลดราคาลงทำให้ขายสินค้าได้มากขึ้น รายรับที่เพิ่มขึ้นก็จะน้อยลงนะครับ ก็จะมีลักษณะของเส้นรายรับส่วนเพิ่ม MR เนี่ยจะมีลักษณะที่ต่ำกว่าเส้นอุปสงค์ที่แสดงราคานะครับนักศึกษาจะเห็นว่าสมมุติเราขายสินค้าจำนวน Q star นะครับ ตรงนี้ Q ดาวเนี่ยนะครับ Q ดาวตรงนี้ตั้งราคาไว้เท่ากับ P นะครับ แต่ว่ารายรับส่วนเพิ่มเนี่ยมันจะน้อยกว่า จะเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์ ซึ่งถ้าเราขายมากขึ้นเราก็ต้องลดราคาลงทำให้รายรับส่วนเพิ่มที่ได้รับเพิ่มขึ้นนั้นลดน้อยลงนะครับ ครับ ตอนนี้เรามาดูเรื่องของการกำหนดราคาในตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดนะครับ เริ่มแรกนะครับ เรามาดูว่าตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดมีอะไรนะครับ สินค้าในตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดที่เราคุยกันไปนะครับ ก็จะเป็นสินค้าที่มีลักษณะ ที่แตกต่างกันนะครับ แต่ว่าใช้ทดแทนกันได้ดี ไม่ว่าจะเป็นสบู่ยาสีฟัน แปรงสีฟันอะไรพวกนี้นะครับนักศึกษาจะเห็นว่า สบู่หรือยาสีฟันแต่ละยี่ห้อเนี่ยเขาก็จะมีจุดขายแตกต่างกันของเขาใช่ไหมครับนะครับ อย่างเช่น ยาสีฟันบางยี่ห้อเนี่ยเขาก็จะเน้นเรื่องของการป้องกันโรคเหงือก บางยี่ห้อก็จะเน้นเรื่องของ การรักษา คุณภาพรักษาลมหายใจทางปากนะครับ ในเรื่องของ สุขภาพช่องปากหรือฟันขาวอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ หรือกำจัดคราบบุหรี่ ซึ่งลูกค้าแต่ละคนเนี่ยผู้ใช้แต่ละคนเขาก็จะต้องการ จุดขายของสินค้าที่แตกต่างกัน ใครที่สูบบุหรี่มากๆเขาก็อยากได้ยาสีฟันที่ กำจัดลดเรื่องของช่วยในการลดคราบบุหรี่อย่างนี้นะครับ คนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเหงือกเขาก็อยากได้ยาสีฟันที่รักษาโรคเหงือกนะครับ หรือคนที่มีกลิ่นปากเขาก็อยากได้ยาสีฟันที่ช่วยลดกลิ่นปาก เพราะฉะนั้นจุดขายของแต่ละเจ้าที่แตกต่างกันตรงนี้ ก็จะทำให้เขาสามารถตั้งราคาสินค้าที่แตกต่างจากคู่แข่งหรือผู้ขายรายอื่น ๆได้นะครับ ได้บ้างแต่ว่าไม่ได้เยอะมาก ถ้าเยอะมากมันก็ เนื่องจากสินค้ามันคือยาสีฟัน มันสามารถใช้ยี่ห้ออื่นทดแทนได้อยู่แล้ว ลูกค้าก็อาจจะหนีไปใช้เจ้าอื่นถ้าเราแพงเกินไป แต่ถ้าเราสูงกว่าในระดับที่ลูกค้ายอมรับได้ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเรามี จุดดีข้อดีที่เขาต้องการนะครับเขาก็จะมาซื้อกับเรา การสินค้ากลุ่มนี้นะครับถ้าเราตั้งราคาสูงมากนะครับ เราก็จะเห็นอุปสงค์นะครับ ตั้งราคาสูงมากยอดขายก็ลดลง ถ้าตั้งราคาลดลงก็จะขายได้มากขึ้นนะครับ อุปสงค์ก็จะเป็นเส้นนี้นะครับ แล้วก็จะมีเส้น marginal revenue หรือรายรับส่วนเพิ่มนะครับ ต้นทุนนะครับ ก็จะมีต้นทุนระยะสั้น นะครับ short run average cost แล้วก็ ต้นทุนส่วนเพิ่มระยะสั้นก็คือ short run marginal cost นะครับ การกำหนดราคาทางทฤษฎีก็คือ marginal cost เท่ากับ marginal revenue หรือต้นทุนส่วนเพิ่มเท่ากับรายรับส่วนเพิ่มนะครับ ที่จุดนี้เราก็จะขายอยู่ที่ Q star นะครับ สมมุติเรากำหนดราคาขายยาสีฟันที่ เราต้องการขายยาสีฟันทั้งหมดอยู่ที่ 10,000 หลอดนะครับกำหนดไว้เนี่ยได้กำไรสูงสุดคือ 10,000 หลอด 10,000 หลอดเราขายที่ราคาสมมุติราคา หลอดละ100นะครับแล้วต้นทุนของเราก็จะอยู่ที่ประมาณ70 บาทเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่ามีกำไรเกินปกติอยู่30 บาทสมมุตินะครับ กำไรเกินปกติอยู่30 บาทนะครับการมีกำไรเกินปกติอยู่30 บาทจึงทำให้คู่แข่งเนี่ย เห็นแล้วว่าธุรกิจนี้มีกำไรมากกว่าปกติเขาก็จะเข้ามาทำยาสีฟันแข่งกับเรานะครับ พอมาทำยาสีฟันแข่งกับเรานะครับ มีผู้แข่งเข้ามาก็จะทำให้สินค้าออกสู่ตลาดมากขึ้นราคาก็จะลดลงนะครับเส้นอุปสงค์ก็จะขยับลดลงมานะครับ ในระยะยาวนะครับเราก็จะได้ว่าเส้นอุปสงค์เนี่ย ก็จะมาสัมผัสกับเส้นต้นทุนระยะยาวนะครับนั่นก็คือLMC เท่ากับ MR นะครับกำหนดมาที่เนี่ยระดับที่ ผู้ประกอบการมีกำไรสูงสุดนะครับก็จะได้ราคาได้ปริมาณขายอยู่ที่สมมติว่าอยู่ที่ประมาณ 5,000 หลอดนะครับ 5,000 หลอดนะครับก็จะขายได้ที่ราคาหลอดละ ประมาณ80 บาทนะครับแล้วต้นทุนก็อยู่ที่80 บาทเพราะฉะนั้นก็คือในระยะยาวนะครับราคาเท่ากับต้นทุนเฉลี่ยพอดีเลยนะครับก็จะมีกำไรปกติกำไรปกติคือกำไร ที่เป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการคาดหวังไว้ที่ต้องการคาดหวังไว้ตั้งแต่แรกตรงนี้เป็นต้นทุนทางเศรษฐศาสตร์อย่างหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือจะทำให้ผู้ประกอบการมีกำไรเพียงแค่ปกติเท่านั้นสำหรับตลาดกึ่งแข่งขันคือผูกขาดนะครับในระยะยาวจะมีเฉพาะกำไรปกติเท่านั้นนะครับตอนนี้เรามาดูตลาดผูกขาดตลาดผูกขาดมีผู้ขายรายเดียวนะครับผู้ขายรายเดียวเช่นไฟฟ้าหรือรถไฟฟ้าต่างๆเหล่านี้นะครับมีผู้ขายแค่รายเดียวตอนนี้พอมีผู้ขายรายเดียวนะครับเขาก็กำหนดราคาขายนะครับที่ระดับที่กำไรได้กำไรสูงสุดก็คือ ราคาขายที่มีต้นทุนส่วนเพิ่มเท่ากับรายรับส่วนเพิ่มนะครับก็จะกำหนดราคาขายไว้นะครับซึ่งก็เราก็จะเห็นว่าราคาขายที่กำหนดไว้ P star ตรงนี้ก็จะมากกว่า AC star ก็คือเป็นราคาที่สูงกว่าต้นทุนเฉลี่ย ก็มีกำไรเกินปกติใช่ไหมครับ นะครับอย่างเช่นรถไฟฟ้านะครับรถไฟฟ้าอาจจะกำหนดราคาขายเส้นทางที่ยาวที่สุดสมมตินะครับว่ากำหนดไว้ที่100 บาทแล้วต้นทุนของเขานะครับก็อยู่ที่ประมาณ80 บาทเขามีกำไรอยู่ที่20 บาทนะครับ พอมีกำไร20 บาทปุ๊บ คนอื่นเห็นแล้วมีกำไรอยากจะมาแข่งได้ไหมมาแข่งไม่ได้ครับเพราะว่า เขาเป็นผู้ขายผูกขาดเขาได้รับสัมปทานจากรัฐบาลมีกฎหมายคุ้มครองอยู่คนก็มาแข่งไม่ได้นะครับเส้นทางรถไฟฟ้าเส้นนี้เขาได้รับสัมปทานไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในระยะยาวเขาก็ยังมีกำไรเกินปกติอยู่นะครับไม่มีคนอื่นเข้ามาแข่งขันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตลาดผูกขาดที่ดุลยภาพระยะสั้นกับดุลยภาพระยะยาวทั้งสองดุลยภาพนี้ยังมีกำไรเกินปกติอยู่แต่ถ้าเป็นตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดในระยะยาวเนี่ยผู้ประกอบการจะมีกำไรแค่กำไรปกติเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเป็นตลาดผูกขาดผู้ประกอบการจะมีกำไรเกินปกติ ได้นะครับ ตอนนี้เรามาดูอีกตลาดหนึ่งนะครับก็คือตลาดผู้ขายน้อยรายนะครับ สำหรับตลาดผู้ขายน้อยรายนะครับตลาดผู้ขายน้อยรายเนี่ยมันเป็นตลาดที่ มีผู้ขายเพียงไม่กี่รายในตลาด แล้วผู้ขายในเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าใครเป็นคู่แข่งของเขานะครับอย่างเช่น ธุรกิจที่เป็นต้นตำรับที่เรารู้จักดีที่สุดก็คือน้ำอัดลมนะครับน้ำอัดลมเราจะรู้เลยว่าในตลาดน้ำอัดลมมีเจ้าใหญ่มีใครบ้างนะครับ ซึ่งสองเจ้านี้เขาก็รู้ว่าใครเป็นคู่แข่งของเขานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาทำการตลาดสองเจ้านี้เขาจะไม่แข่งกันเรื่องราคา ทำไมถึงไม่แข่งกันเรื่องราคาเพราะถ้าแข่งกันเรื่องราคาเนี่ย มันก็ต้องแข่งกันไม่สิ้นสุดนะครับอย่างเช่นถ้าเจ้าหนึ่งลดราคาเพื่อจะดึงลูกค้ามานะครับพอลูกค้าเจ้าหนึ่งลดราคาราคาต่ำกว่าคู่แข่งลูกค้าทั้งหลายก็จะ วิ่งไปหาที่เจ้าที่ราคาต่ำกว่า นะครับคนที่ราคาสูงกว่าเขาก็ต้องลดราคาให้ต่ำกว่าคู่แข่งลูกค้าก็จะหันกลับมาใช้ อีกเจ้าหนึ่งนะครับที่ราคาต่ำกว่าเพราะฉะนั้นถ้าลดราคาก็จะต้องแข่งลดกันไปเรื่อยๆ นะครับ ในที่สุดทั้งสองฝ่ายก็จะได้รับความเสียหายจากการที่ทำสงครามราคากันแล้วตัวเองก็ไม่มีกำไรแล้วก็ อาจจะต้องขาดทุนจากการทำสงครามราคากันตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นปกติผู้ประกอบการในธุรกิจในตลาด นะครับที่มีลักษณะของตลาดผู้ขายน้อยรายเขาก็จะมีการเจรจาตกลงกำหนดราคาร่วมกันว่าควรจะกำหนดราคาขายที่ระดับราคาเท่าไหร่เพื่อที่จะให้ทั้งสองฝ่ายมีกำไรที่เหมาะสมนะครับหลังจากนั้นเขาก็จะไปแข่งกันเรื่องอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ โปรโมชั่นนะครับของแจกแถมนะครับ หรือว่าในเรื่องของการโฆษณาต่างๆนะครับ เราจะเห็นนะครับบางทีอารมณ์ในช่วงฟุตบอลโลกเขาก็จะมีพรีเซนเตอร์ใช่ไหมครับ บางทีก็เอาพรีเซนเตอร์ซูเปอร์สตาร์ของอีกทีมหนึ่งมาอีกค่ายหนึ่งอีกยี่ห้อหนึ่งก็จะเอาพรีเซนเตอร์ซูเปอร์สตาร์ของอีกเจ้าหนึ่ง มาอย่างนี้นะครับในช่วงฟุตบอลโลกแล้วก็อาจจะ มีการชิงโชคนะครับชิงตั๋วไปดูฟุตบอลโลกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเขาจะแข่งโปรโมชั่นแข่งการตลาดกันด้านไหนแต่ที่สำคัญคือเขาไม่ลดราคาแข่งกันเพราะเมื่อไหร่ที่เขาลดราคาแข่งกันเขาก็จะเกิดความเสียหายทั้งสองฝ่ายนะครับของคู่แข่งในตลาดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นดุลยภาพในระยะสั้นก็คือเป็นดุลยภาพที่เขามีกำหนดราคาร่วมกันนะครับแล้วก็จะไม่ลดราคาแข่งกันแต่จะไปแข่งขันกันในเรื่องอื่นๆนะครับ แต่ถ้าเกิดมีปัญหาลดราคาเจ้าใดเจ้าหนึ่งเกิดลดราคาเพื่อที่จะดึงลูกค้ามา มันก็จะทำให้เกิดสงครามราคาเพราะฉะนั้นดุลยภาพระยะสั้นเป็นดุลยภาพที่ไม่เสถียรนะครับแต่ว่าโดยปกติแล้วเขาก็จะไม่แข่งขันกันนะครับในเรื่องราคา ส่วนดุลยภาพในระยะยาวนะครับดุลยภาพในระยะยาวเป็นดุลยภาพที่ เนื่องจากมันเป็นการเจรจากันนะครับเป็นการเจรจาของผู้ประกอบการที่อยู่ในตลาดนี้เพราะฉะนั้นดุลยภาพระยะยาวเนี่ยจึงไม่สามารถกำหนดได้ชัดเจนนะครับ เหมือนกับตลาด กึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดหรือตลาดผูกขาดที่เราดูกราฟไปเมื่อสักครู่นะครับสำหรับตลาดผู้ขายน้อยรายเนี่ยดุลยภาพระยะยาวจะไม่มีรูปแบบที่ชัดเจนแล้วก็ไม่มีเสถียรภาพนะครับเนื่องจากว่ามันอยู่กับการเจรจากันแค่ของผู้ประกอบการที่อยู่ในตลาดเพียงแค่ 2-3 เจ้าที่คุยกันนะครับเพราะฉะนั้นรูปแบบของตลาดผู้ขายน้อยรายระยะยาวจึงไม่สามารถกำหนดได้ชัดเจนเหมือนกับตลาดผูกขาดและตลาด กึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตลาด โครงสร้างตลาดนะครับแล้วก็การกำหนดราคาซึ่งเราจะได้เรียนรู้ทั้งเรื่องของตลาดแข่งขันสมบูรณ์และตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์นะครับ ครับผมอันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดของหน่วยที่3นะครับ